ดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับหน้าฮ้านหน้าเวทีครับเบิ่งหมอลำ อีสานบ้านเฮายามบุญยามงานพี่น้องครับร้านค้าร้านขายเต็ม สวัสดีลูกสวัสดีครับ อ้อม สังกะสีครับเป็นงานฟรีครับมื้อนี้เป็นงานฟรี งานบุญกฐิน หมู่บ้าน กฐินสามัคคี ครับจะลอมผ้า บรรยากาศ หน้าฮ้านหน้าเวทีพี่น้องครับ ตอนนี้รอ check sound ครับรอ check sound พาพี่น้องรอเบิ่งบรรยากาศหน้าฮ้าน เบิ่งเลาะเบิ่งพี่เบิ่งน้องเฮามื้อนี้
เอามาอยู่ที่เนี่ย มาแล้วไผ
ครับนั่งกินข้าวกินน้ำไปนำครับถ้าเบิ่งหมอลำ นี่คือวิถีของอีสานบ้านเฮาครับ มาเบิ่งหมอร้องหมอลำ นี่คือจื่นคักแท้บัดที่นี่ นี่ครับกำลังเสกซาวดนตรี ออกไปครับออกไปจอบเบิ่งพี่น้องไปครับ อะไรเอามันคือมีน้ำมาทางนี้ คือเป็นน้ำนองมาทางนี้ น้ำมาตลาดขาด ระวังไฟช็อตเด้อ ระวังไฟช็อตระวังไฟช็อต ปักดอกไม้ครับ เป็นงานฟรีนะครับการปักดอกไม้ ดอกไม้ครับด้านนอกครับ
ถ้าอยากได้รางวัลยิงโซ่อยู่ด้านหน้านะออน
สาวสวยครับ
บัตรเราเหลือหัวเดียว หมดหัวนี้ปิดรายการนะครับปิดรายการนะครับหมดหัวนี้ปิดรายการ ช่วงกลางยี่สิบบาท
ข้างนอกหลายครับ
ของเราเหลือเยอะ ฟังชื่อเจ้าของด้วยนะครับฟังชื่อเจ้าของด้วยนะครับ
ซ้อนพี่น้องครับ
ทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ ห้าบาทร้อยชื่อบัตรแล้วบอกชื่อด้วยจะจัดของคืน เอาเลยเข้ามาครับเรียกเข้ามาเลยเลยเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวอีกหัวเดียวอีกหัวเดียวบนหัวนี่ปิดรายการแล้วครับรางวัลใหญ่ เดี๋ยวจะสามรายการ
เย็นใจเย็นเย็น
เอาเลขเข้ามาเลขเข้ามาเลขเข้ามา
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ เชิญด้านในครับเชิญด้านใน
เลขเข้า อยู่ด้านนี้นะครับ ไอ้ดาวทุกอย่างยี่สิบบาทห้าบาทร้อย
ปักบ่ทันพี่น้องครับ ปักบ่ทันปักบ่ทัน
มีรางวัลใหญ่นาฬิกากันที่โอราคาห้าพันนะครับ เดินเข้ามาแล้วครับพนักงานของเราจะช่วยจัดของ ดูของช่วยกันนะครับ เดี๋ยวหัวเดียวเดี๋ยวหัวเดียว เบิดหัวนี้ก็ปิดรายการแล้ว
ซ้อนพี่น้องหลายครับ
รางวัลใหญ่ของเรายังอยู่ตามรายการ
คันมันเก็บบัตรละร้อยลานแตกหมดแล้วพี่น้องครับ
มีนาฬิกาคาซิโอราคาห้าพันนะครับ ตู้เย็น เรียกจะผ้ายังไม่ต้องออกนะครับ แต่ว่ารางวัลใหญ่ออกแล้วทองหนัก ครึ่งสลึงออกแล้วครับ ออกแล้วรางวัลทองเราออกแล้ว เดี๋ยวจะนาฬิกา ตู้เย็น
บัตร
กับเครื่องซักผ้า พนักงานของเราช่วยจัดของหน่อยครับช่วยจัดของหน่อย เดี๋ยวหัวเดียวบนหัวนี้ก็ต้องไปแล้วครับปิดรายการ รางวัลของเราเริ่มเหลือน้อยลงแล้ว รางวัลกำลังคลอดแล้วครับรางวัลใหญ่กำลังปิด ทุกอย่างยี่สิบบาทห้าบาทร้อยครับ เอาเดินเข้ามาด้านในครับเดินเข้ามาด้านใน บัตรละยี่สิบบาทครับเดินเข้ามาด้านใน
ออกมาอีกหลายครับ รักดอกไม้
ธรรมดาธรรมดา
ยันตี
ถ้าอยากมาจะในบัตรชิงโชคอยู่ด้านหลังนะครับรางวัลแค่สิบเก้าบาทนะครับ ขายอยู่ดีนะครับบัตรซื้อบัตรซื้อเดี๋ยวเรียกว่า พนักงานครับช่วยจัดของหน่อยจัดแล้วเรียกชื่อคนด้วยนะครับ ใจเย็นนะพ่อด้วยใจเย็นนะครับมันไหลตัว คนมันหน่อย พนักงานครับจัดของแล้วเอามาเรียกชื่ออยู่ที่นี่นะครับงานนี้นะครับ เอารีบๆครับรีบ รางวัลของเราเหลืออยู่หัวเดียว บนหัวนี่เช่าขายปิดรายการ รางวัลใหญ่ของเราเหลืออยู่สามรายการ เครื่องซักผ้าตู้เย็น
หลายครับ ค้าขายกันหลายเนาะ
ราคาห้าพัน เดินเข้ามาเลยครับเหลือหัวเดียวครับบนหัวนี่หมดรายการ
เย็นเย็นใจเย็นเย็น เอาเข้าสู่งานมาแล้วพี่น้อง เข้ามาแล้วยันแต่บ่มีหม่องอยู่บัดนี้ ยันบ่มีหม่องอยู่ อ้อมนี่ก็มีแต่น้ำครับ มีแต่น้ำ ออมไปทางนี้บ่ได้นี่เนาะพี่น้อง พื้นที่มันมีหน่อยครับ จำเป็นนะมันตั้งหานมันลงได้ซ้ำนี่ ลงไปเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้ นั่งอยู่หน้าเวที ขอลายเส้นแจกลายเส้น แล้วเขาก็เร่งเมื่อเต็มที่พี่น้องครับแต่ว่าจะในกระทัน นี่ก็ทุ่มกว่าๆครับ แต่หม่องรองรับพี่น้องบ่ บ่พอเอาก็คงสิเต็มไปหมดนั่นแหละ ส่วนทางพี่แม่ค้าแม่ขายกันนอนสลบสลายอยู่ทั้ง จืดแห้งจืดแห้ง ก็สิเตรียมหมดแล้ว สาดกับมาเพิ่นมาปูไว้แต่เว้นก็มาจองแต่เว้นครับเพิ่นก็กินข้าวกิน